อาจจะต้องไปทำหมันกัน ใช่ไหมลูก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเตรียมก่อนนะคะ เอาพ่อไปไหนพ่อหนูไปไหนอย่าทำ ไปกินข้าวไปลูกไป ขอโทษนะคะ รุนแรง ทุบแต่แต่ว่าตะไคร้ก็ทุบแล้วก็ยังหั่นอยู่ดีนั่น ให้มันเป็นสำหรับใครชอบกินตะไคร้ก็คือได้เลย อืม เห็นแล้ว เครื่อง เน้นๆ ไม่ทำเผ็ดนะคะเพราะว่า มีคนกินเผ็ดไม่ได้ เราก็จะไม่ทำเผ็ดใส่เป็น หั่นตามไปอย่างเงี้ย เออลูกไส้กินเผ็ดบ่ได้ ทำไมน้องจะกินเก่งแล้วอ้วนขึ้นคะ ใช่ไหม มันแห่งจอยอยู่บอกว่า มันเริ่มดมกันอีกแล้วไหมเขาย่านมันท้องอีกไปกันเลย รีบเลย ใครอยากเผ็ดก็คือต้องใส่อันนั้นเอาด้วยเนี่ย พริกน้ำปลาเอา มันไม่มีคนไม่มันมีไม่กินเผ็ดด้วยไงก็แบบ หยุดหยุดหยุดไม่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 อย่าเห่าอย่าเห่า ใส่เป็นลูกโดดเอานะ มานี่มานี่มานี่เร็ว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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แค่นี้พอ จริงแล้วต้มยำต้องใส่เยอะกว่านี้นะ เสร็จปุ๊บ ต่อด้วยพริกน้ำปลาค่ะ ต่อด้วยพริกน้ำปลาค่ะ ไม่ใส่นี้ดีกว่า โอ้โห นี่ยังล่ะ ลมตี อากาศเย็นนะคะเริ่มแบบลมมาทางนี้ ว้าวถ้าสมมติว่าเราอยู่เชียงรายวันนี้เราคงหนาวกัน คนนึงก็ไม่สบายเนาะ อาทิตย์หน้ามันสิดีขึ้นมาแล้วสู้ เดี๋ยววันที่สิบสองก็มีไลฟ์คู่อีกนะคะ เป็นงานที่สองของยูกิงานแรกเป็น backing track สวัสดีค่ะแม่อุ้มดูแลทำอะไรให้รู้แล้วปลื้มแทน อย่าอย่าอย่ากัดกัน พอพอลูกพอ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  พอพอ อย่าทะเลาะกันมาลูกมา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 อ่ะมานี่มานี่ คอยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีสิเลี้ยงหมายังเลี้ยงดีเลยเมื่อวานลูกเคยว่าถ้าแม่มีหลานแม่คงจะเอาดีเนาะสันว่า มีอยู่แต่เจ้าจะเฝ้าเด้อสัน ให้คอยสบายให้คอยมิตรหลานหมากันนะ แม่มีหลานแม่คงจะเอาหลานดีเนาะ เป็นว่า ดีอยู่หั่นละแต่ข่อยยังบ่ทันอยากได้เด้อเจ้าใจเย็นๆกันเด้อ ในหัวพูดกันหยอกกันนะคะเมื่อวาน วันนี้กินข้าวเสร็จเดี๋ยวคุณยายจะอาบน้ำให้ นะคะ กินข้าวเสร็จต้องอาบน้ำนะคะ บอค่ะ เขานอนยาวๆยาที่หมอให้มาเขาง่วงเลย ให้พักผ่อนเยอะๆ มันหอมกระเทียมกระเทียมที่ปอกมาแล้วมันหอม นี่ เกียบตัว ลุยใส่มือนะเนี่ย โอ้ยพังหยังอ่ะ ฮะ เล่นหยัง เมียงมัน บักด้งบักกระด้งบักกระด้งมานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยมานี่เลยไปดื้อเถอะวะ กำลังดื้อ ถ้าเป็นคนกับประมาณส สองขวบสามขวบประมาณนี้ เด็กหน่อยประมาณนี้ กำลังเรียนรู้กำลังสุกซน วิ่งหยอกกันกำลัง เนียมยากๆย่ำแย่ปักพงปักไฟอย่างสินะประมาณนี้แหละ ยูกีนี่ต้องเอาแนวติดปลั๊กไฟไว้เสียบใสๆอะเสียบปลั๊กไฟไว้ทุกอัน สีใส่แต่ละเที่ยแบบผู้ใด บ่ได้นี่งงปลั๊กไฟ อยู่คอนโดตอนนั้นนะน้องยูเขาเกิดแล้วก็เลี้ยงอยู่บนคอนโด มันเป็นห้องชุดเมื่อก่อน ห้องแบบ ห้องใหญ่อะ ครับ โรงพยาบาลสัตว์ใกล้ๆเอาอูฟ่าไปทำมันดีค่ะดี สุดความสามารถพ่อกับแม่จะดูแลได้เอา เอาเท่าที่ความความสามารถค่อยมีเท่าไหร่ก็งั้น <laughs> เขาโชคดีเขาโชคร้ายแม่ อาจจะรำคาญแม่เท่านิดหนึ่ง ทนรำคาญเอานะ อาจจะรำคาญแม่เท่าได้เพราะแม่เท่าปากดุจมดุ แม่เท่าออกแนวปากดุจมดุนิดนึงนะคะ จมเอ่ยขอจมแล้วขอจมมีประโยชน์เด้ ไปหามะนาวก่อนอะไร เป็นอะไรมิโซะกับอุด้งเป็นอะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังยายก่อนฟัง ฟังคุณยายก่อน บอกฟัง บอกมีฟัง โอ๊ยหนักเจ็บบ้ากันนี่ ยายเห็นรุนแรง เจ็บบ้า เป็นยังไง ไหนมาเล่าซิอาการเป็นยังไงถอยก่อน เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูยายเบิ่งหาบักนาวกัน ถอย มาดื้อโพดแต่นั่นถอยดู ถอยก่อน เอาไว้ในตู้เย็นได้แล้วเนี่ย ต้องถอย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 โอ้โอ้ปวดประสาท ปวดหัวปวดหัว เสาเลยอย่าเสาดื้อ ดื้อมากเลย สวัสดีค่ะ พริกน้ำปลาก็ต้องปรุงนะพี่น้อง เอาไว้ให้ตักราดเลย น้ำปลาเยอะๆก่อน ดองไว้มันก็ได้นานอยู่นะ กินได้สองวันใส่ตู้เย็น อืม ไข่วันทำพริกน้ำปลาอร่อยเวอร์ เปรี้ยวอีกนิด อร่อยมาก ปลาเล่มปลาเล่ม โอเค โอเคแล้ว เป็นอะไรกันหืม อะไรง่ำอะไร ง่ำอะไร ง่ำง่ำง่ำอยู่ พวกฉันและลูกใคร หาเนื้อไว้ยุ่ยกินเพียง ให้ได้เป็นลูกเป็นเต้านี่สบายครับ นี่ก็จะผัดแล้วนะคะ จะต้ม หั่นหมูก่อน หั่นข้าวหมูก่อนนะเอ้า ยังไง หั่นกระเทียมก่อนค่ะ เราจะหั่นหมูนะคะต้องหั่นกระเทียมก่อน ผัดเขียวหวานเราต้องใส่กระเทียมค่ะ ลืมข้าวนะเนี่ย เทียมหลายค่ะ คุณยูก็ซื้อมาไว้อ่ะมันจะแบบ มันไปทางเขาแล้วมันจะออกเนาะเอาไว้ในตู้เย็นก็ได้เลยนะกระถือกินก็จังอยู่ในแหนมแล้วตอนนี้ มันในนั่นไงกระเทียมแกะมาแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรไปผัดก็อร่อยอยู่ เทียมเยอะเราใส่เยอะๆใครบอกอย่าซื้อกระเทียมปวกว่าเป็นกิโลเนาะเทียมดีซื้อกระเทียม อันนั้นมันเก็บไปเลย นี่ไม่ค่อยซื้อมาอย่างสินะ เห็นไหมช่วงแบบ ไม่ค่อยถูกกันก็ทำไลฟ์สดทำกับข้าวกันอีกคนหนึ่งก็ไลฟ์สดแบบโอ้ไลฟ์สไตล์ มีไลฟ์สไตล์ช่วงถูกกันก็แบบ มิดซีรีอิมซิม อิมซิม ว้าว ไม่มีค่ะไม่มี ไม่ได้มีงานนะคะวันนี้ น้องไม่ได้มีงานนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีสามร้อยสี่สิบท่าน สามร้อยสี่สิบคนมาเบิ่งข่อยเฮ็ดแนวกิน มาเร็ว ว้าวมากเลยหมู จงไว้นิดหน่อย สวัสดีแม่เจมรัตน์ค่ะสวัสดีนะคะ พอ แล้วต้องจงทำไมใช่ไหม ดูก่อนว่าพอไหม ล้างหมดดีกว่า เผื่อทำหมด เฮ็ดบ่เบิดก็จังว่ากัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มีให้ของขวัญแม่มาด้วย ขอบคุณนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือหั่นหมูแล้ว จะผัดก่อนเลยคือผัดเปรี้ยวหวานนะคะ คือนอนมิดซีรีคักแท้ แม่อุ้มน้องพีบวชหรือยังคะยังค่ะ ปีนี้ขั้นได้บวชก็สิเคได้ดวงแล้วบ่ดี ถ้าเราบวชสิดีอยู่เด้ เดี๋ยวให้รักษาตัวเศร้าก่อน เรามีเส้นค้ำอยู่เป็นหยังหมู่ก้อยนี่ได้ค้ำกันอยู่นี่ เจ้าว่ามันมีเส้นค้ำอยู่มีคนเมตตาเอ็นดูหลาย เอฟ ซี แฟนคลับก็เมตตาเอ็นดู เอ็นดูกันไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆทุกคน ฝากลูกๆนำ จริงมีคน นอกจากได้ครอบครัวที่ดีแล้วแบบ ก็จะได้กัลยาณมิตรที่ดีเยอะแยะไปหมดเลย ครอบครัวบ้านพียูก็เท่ากับครอบครัวหนึ่งของเขาเหมือนกันนะคะอย่าอย่าทิ้งอย่าป๋าลูก คันเขาบ่มีหมู่เจ้าก็เขาจะสิอยู่ไปยังไงคือกัน สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เอ็นดูลูกๆด้วยนะคะ เฮ็ดอีหยังบ่ถูกอกถูกใจกะขอโทษขออภัยแทนบางเทื่อคำเว้าบางคำหรือกิริยาท่าทางอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ย อืมเราก็เป็นลูกไส้คนเดียวของแม่พิมพ์น่ะเราเป็นลูกไส้หลา เรามีพี่สาว หมอวางเลยล่ะพ่อ
ว่างแล้ว
งอบยานเลย
ฮะ
อีแต่งอบยานบ่
ยากแล้วนะ
เฮ็ดจังไดอยู่เฮ็ดหิมฮีอยู่ติอุฟ้า โอ้ยแต่ลีตวน
เอาโครงการเจ้าดิ
เอาบ่เป็นหยังมันมีลูกอีก
เออก็จะว่าถอยมั้ย
ทำก็ดี ไม่ใช่ให้ทดถอยใครจะมาทดถอย พัวเอาเดี๋ยว ว่าเรื่องนี้ตุ่นมันซื่อๆบ่ได้ว่าให้ทดถอยมึงก็ควรไปตอนไข่อ้วน
แต่ยังว่าตัว พ่ออย่าง
มึงก็น่ะไปตอนไข่อ้วน
ตอนนี้นะ
บ่มีประโยชน์เอาไว้กับบ่มีประโยชน์ ตัดย่นลงทางขยะคุณ นะมาตัวที่ศูนย์ในครัว เฮ็ดกับข้าวอยู่ดีๆทำอะไรกินคะแม่ ต้มยำไก่ แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน เอาไว้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรหลาน เล่นอยู่กันโอ้ยูมีถามเขาแฟน ถามข่าวผัว เอาผัวฉันไปใส่อ้วนไหม อ้วนมึงเอาผัวกูไปใส่ไหมถามดูเอ้า ยูยูมิ ยูมิมานี่จะเล่าให้ฟัง อีพ่อเอาอูฟ้าไปไหน หมาก็โดนเลยไม่ทิ้งลูกค่ะแม่บ้านพี่อยู่แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณยายาป๋ายาถิ่นในช่วงภาวะจิตใจอ่อนแอแต่นี่ ช่วงบ่สบายที่ยังคัก เขาก็จะอ่อนแอนะคะความเป็นผู้ชายของเขาเขาจะเขาไม่สบายตั้งแต่เขาแบบปวดหลังไปเต้นไม่ได้ไปอะไรไม่มันก็จะประเดประดังอยู่ในตัวเขานั่นแหละ เขาก็มีแนวเป็นอยู่นี่แหละ